เพิ่งอาบน้ำมาผมเปียกเลย โอ้ย เช็ดหัวก่อนดีกว่า เสื้อเก่าเช็ด เปียกหมดแล้ว โอเค วันนี้เราจะมาพูด กฎหมาย หรือจริงๆจะเรียกว่า ขนแมว ขนแมวติดปากโอเค กฎหมายฉบับของผมเป็นกฎหมายอะไรครับ ฆ่าเผด็จ ฆ่าเผด็จการนะครับ จะทำยังไง หืม เสื้อยังไม่ได้ซักเอามาเช็ดหัวก่อน กฎหมายฆ่า ฆ่าเผด็จการจะทำยังไง เป็นการร่างขึ้นมาใหม่ ของผมเองไง คือกฎหมายที่ผมร่างขึ้นมาก็คือ พรรคใดมาตราเหี้ยอะไรก็ว่าไป สมมติมาตราหนึ่งพัน ของผมนะ มันไม่มีหรอก แต่ผมจะเขียนว่าถ้ามาตราหนึ่งพันเขียนว่า ถ้าพรรคใด ซื้ออุปกรณ์ ซื้อเอ่อ ยานพาหนะที่เกี่ยวกับกองทัพ อุ๊ย อะไร เช่น เรือรบ เรือดำน้ำ เรือเหาะ รถหุ้มเกราะ ผมเห็น ผมฟังไอ้ร้อยจุดห้านี่ผมก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เออ มันพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย การจัดซื้อ เรือดำน้ำชุดเกราะ เออ เรือเหาะ ส้นตีนอะไรอะ รถถัง เอ่อ เพื่อความมั่นคงแก่กองทัพ เอ่อ มีความผิดสร้าง สร้างภาระให้กับประเทศชาติ อ่า หรือการ ไอ้การสร้างหนี้ อ่า การแจกเงิน โดยที่หาวิธีอื่นไม่ได้ครับ เอ่อ อะไรก็ว่าไป แล้วก็ เออ เราจะทำให้เป็นหนี้แห่งชาติ แล้วก็ทำให้ประชาชน เอ่อ ทำให้ รัฐบาลชุดต่อไปไม่สามารถอะไรครับ ใช้หนี้ได้มีโทษถึงขั้นอะไร ก็เหมือนธนาธรน่ะ ทำคล้ายกันเลย ลอกกันมาเลย ยุบพรรครัฐบาล ยุบพรรคพปชรซะ แล้วก็ตัดสิทธิ์ กรรมการอะไรครับ บริหารพรรคอีกสิบปี <coughs> ที่เหลือก็ไม่รู้ แต่ยุบตอนนี้เลยนะครับ ก็คือทำอะไร ก็คือ แต่ว่าพปชรเป็นรัฐบาลอยู่นะ อ๋อ ก็ใช่ไง ก็เป็นรัฐบาลอยู่ไง ก็คือเป็นการอะไร พังไปเลย ก็เหมือนว่าเหมือนเกม Hot Pursuit อะ เคย เคยได้ยินไหม Hot Pursuit เกม Need for Speed Hot Pursuit ก็คืออยากจับผู้ร้าย แต่เราอะไรครับ เราต้องทำให้มัน damage ไปเลย พอไปบอกเฮ้ยมอบตัวมอบตัวมอบตัว เฮ้ย ลงเถอะหยุดเถอะมอบตัวเขาไม่มอบดิ เฮ้ยหยุดเถอะอย่างงี้งี้ไม่มอบหรอก เราต้องทำอะไรครับ เราต้องทำให้มันพังไปเลย ทำให้ตัวขีด เอ่อขีด energy หรือขีดพลังเนี่ยของรถอะ พังไปเลยนะ พอมัน damage เสร็จปั๊บมันก็ มันยังไม่ได้อะ อย่างนี้เนี่ย ผมคิดไม่ออกแล้วว่าจะไปไหนรู้แต่ว่า พอศาลตัดสิทธิ์ยุบพรรคเนี่ย จะทำให้เนี่ย ตำแหน่ง รัฐบาลไม่มี อ่า ตำแหน่งรัฐบาลจะไม่มี ก็คือก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ ผมก็คิดไม่ออกแล้วตอนนี้ รู้แต่ว่าคิดได้แค่นี้แหละนะครับโอเค